ตัวหนึ่งที่สามารถจะพัฒนามาใช้ประโยชน์ได้ แต่ที่ไปสำรวจดูเขาดูที่จะตั้งกังหันลม ตรงนั้นจะผลิตไฟฟ้าขายให้กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิต
ไอ้มีแผงอะไรบ้างเนี่ย
solar เซลล์อันเดียว
แค่นี้ครับ
แผงอันเดียวนี้แหละครับแต่ตรงนี้มันเป็นตัวสะท้อนแสงให้มันรวม
แค่
ความร้อนรวมแสงแดดเข้าไปจ่อในตรงนั้นนะที่จริง ถ้าแต่ไอ้แผงตรงนี้ก็ใช้ได้แหละ
อันนี้น้ำสูบมาจากไหน
ก็น้ำสูบตรงนี้แหละครับ
น้ำในถังเวียนเอาครับ
สูบในดังนี้
สูบเวียน pump แค่นี้เองครับ pump เล็กๆนะครับ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อสูบ
ใช้ pump เล็กๆแค่นี้
pump เนี่ยนะอืมหมุนเวียน
pump นี้เลย
แล้วถ้าเราไปเยงในบ่อ
ไอตัวไอตัวที่ดำโน้นเป็นแบตเตอรี่นะครับ นั่นแบตเตอรี่ ไอ้ไฟที่เราเอามาจ่ายรูปน้ำเนี้ยมันจ่ายไม่หมดไอ้ไฟที่ไอ้โน้ทำมาจ่ายนี้ไม่หมดเราก็เสียบแบตเตอรี่ไว้กันไอ้ที่ร่วนเลือมันชาร์จก็แบตเตอรี่ ที่พอเวลาเราไม่มีไฟเราไม่มีแรงแดดในตอนกลางคืนเราก็จ่ายไฟจากแบตเตอรี่ให้มาผ่านในตัวนี้มันจ่ายเป็นไฟบ้านได้เลย แต่ก่อนเป็นที่ฝึกภาคปฏิบัติคุยกันตรงนั้นเสร็จมาฝึกภาคปฏิบัติกันที่ตรงนี้ แต่พอมาระยะหลังนี้หลายคนก็บอกว่าไม่ต้องช่องให้ราแมงมาตรงนี้ทีเดียวคุยกันตรงนี้แล้วก็ทำกันตรงนี้เลย เพราะนั้นก็ปรับตรงนี้นิดหนึ่งว่าให้มีที่พอมีที่หนังที่ไรกันได้ แต่พอมาระยะหลังนี้ไม่จ่ายเท้าแต่คนไม้เรียงเนี่ยคนภายนอกก็มามาก ผมกับบัตซี่แล้วก็เกรงใจกับทุกคน ว่ามาที่นี่ เรามาเมื่อกับทรมานกัน นอนกลางดินกินกลางทรายกันแต่หลายคนเขาบอกว่ามันได้บรรยากาศแบบไม่ไม่ขึ้นมา แต่ก่อนคนแต่ก่อนเขาบอกว่าอยู่กลางดินกินกลางทรายแต่พอคนปัจจุบันนี้ไม่รู้เรื่องว่านอนกลางดินกินกลางทรายอยู่กันเป็นเรือถ้ามาที่นี้แล้วได้เจอครับเจอไอ้เรื่องนอนกลางดินกินกลางทรายแล้วก็ได้จำกันไปจนนานเลย เพราะได้มาทรมานกันตรงนี้รอบหนึ่งแล้วแต่ส่วนหนึ่งที่ตรงนี้ที่ผมค่อนข้างมั่นใจว่า เรา ไม่เน้นเรื่องความสะดวกสบาย เพราะถ้าตามไอ้ ไอ้ไรที่มันมีคำกลอนอยู่ว่า วิชาเหมือนสินค้าอันมีค่าอยู่เมืองไกลต้องยากลำบากไปถึงจะได้ความรู้มานะ ตรงนี้ก็ต้องยากลำบากนิดนึงไม่ไม่เปลือแต่ว่าผม อาสาว่าจะทำให้คนมีความรู้ ผมคาดว่าถ้าคนมีความรู้และมีความสามารถขึ้นมาทันที พอคนมีทั้งความรู้ความสามารถและจะแก้ปัญหาตัวเองได้ เมื่อทุกคนแก้ปัญหาตัวเองได้ปัญหาของชุมชนของสังคมมันก็เบาลง เพราะนั้นนะผมเน้นเรื่องให้คนมีความรู้ผมไม่เน้นเรื่องว่า ให้เขาไปทำธุรกิจให้เขาไปสร้างความร่ำรวยไอ้ตรงนั้นนะเขาไปเอาเองแต่สำหรับผม ทำได้อย่างเดียวคือทำให้คนมีความรู้ ผมท้าคนไม้เรียงอยู่ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้าเป็นต้นมาตั้งแต่ตั้งทุนศึกษานี้แหละครับ ว่าใครอยากรู้เรื่องอะไรมาตรงนี้ผมจะให้รู้ทุกเรื่องที่เขาต้องการรู้ และผมจะให้รู้บางเรื่องที่เขาควรรู้ บางเรื่องเขาไม่อยากรู้แต่ผมเห็นว่าเป็นทะเบียนไว้มั้ง และนอกจากคนที่ไม่เรียงแล้วผมก็ไปเอา